สวัสดีครับวันนี้ก็มี เรื่อง ที่จะมาเล่านะครับ ในตอนที่ผมไปทำทัวร์อยู่นะครับ ก็ มีปัญหา ที่แขก เอามาตั้งคำถามเราเนี่ย มีอยู่หลายคำถามเหมือนกันนะครับ คำถามหนึ่งที่ ถาม อยู่ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันก็คือ พุทธเนี่ยเป็นศาสนาหรือเปล่าครับ เพราะว่าในความหมายของศาสนาถ้า คำว่า religion นะครับ ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวเนื่องอยู่กับ พระผู้เป็นเจ้านะครับ คือทางพุทธศาสนาเนี่ย คือถ้ามองในแง่นั้นก็ ไม่ใช่ศาสนา แต่ว่า คำว่าศาสนาเนี่ยมันมีความ หมายที่กว้างกว่านั้น ก็คือในอีกความหมายหนึ่งก็คือ มีศาสดา มีผู้ก่อตั้ง มีคำสอนนะครับ แล้วก็มีสาวกนะครับ มีประเพณีนะครับ ส่วนหนึ่งของคำตอบผมก็ไปฟังมาจาก อาจารย์เสถียรโพธินันทะนะครับ ซึ่งท่านก็ อธิบาย ความในลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีสัตถุศาสตร์ สัตถุศาสตร์ก็คือคำสอนของพระศาสดานะครับ ในศาสนาพุทธนี่ก็จะมีพระสูตร พระวินัย มีคาถา คาถาก็คือ ร้อยกรองนะครับ พวกฉัน พวกกาพย์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นคาถา นี่ใน พระสูตรเนี่ย พระพุทธองค์ก็จะตัดเป็นคาถานะครับ ก็จะมีสัมผัส มีความคล้องจอง มีฉันทลักษณ์อยู่ในนั้น แล้วก็มีความหมาย ที่ลึกซึ้งอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ฝรั่งบางคน เขาถามแต่ว่า ในใจเขาเนี่ย เขาก็ มีคำตอบอยู่แล้วว่าเขารู้สึกว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นปรัชญา บางคนก็บอกว่าเป็น way of life เป็นวิถีชีวิต วิถีการดำเนินชีวิตให้ มีความสุข ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น นะ เป็นการปฏิบัติตนเพื่อจะให้สังคมเนี่ย มีความร่มเย็นเป็นต้นนะครับ ก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ มองในแต่ละแง่นะ เพราะว่า ศาสนาพุทธเนี่ยก็มี หลายแง่หลายมุมนะครับ ที่มองมาจากข้างนอกนะครับ มองว่าเป็นศาสนาก็มี มองว่าเป็นปรัชญาก็มีนะครับ มองว่าเป็น ตรรกะก็มีนะครับ ซึ่งมีหลายแง่หลายมุมนะครับ ก็ถ้าเขาจะมอง ในแง่ของปรัชญานี่ก็ได้นะครับ เพราะว่า ในทางพุทธศาสนาเนี่ยจะมี คัมภีร์ต่างๆที่เกี่ยวกับ ปรัชญาอยู่ มากนะครับ แล้วก็ ชาวตะวันตกนี่ก็ศึกษาด้วยนะครับ พระที่มีชื่อเสียงในเรื่องของทางปรัชญาก็คือพระนาคารชุนนะครับซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงพ.ศ. ประมาณ 700 ถึง 800 นะครับ แล้วก็เป็นผู้ แต่งคัมภีร์มูล มัธยมกะการิกานะครับซึ่งเป็นคัมภีร์ทาง ลัทธิหรือว่าทางนิกายสุญญวาทนะครับ แล้วก็ได้รับการยกย่องว่าเป็น พุทธองค์ที่สองนะก็มีความลึกซึ้งใน ปรัชญา ทางพุทธมากนะครับ แล้วก็ถึงขนาดนี้ฝรั่ง ก็ยังศึกษากันอยู่นะครับ แล้วก็ยัง ยกย่องกัน เป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเป็นผู้ มีความลึกซึ้งในเรื่องของปรัชญานะครับ ถ้าเรามองในแง่ของความเป็นกวี พระพุทธเจ้าก็ทรงเป็นกวี อย่าง ที่สุดนะครับเพราะว่า ทรงแต่งคาถาไว้เยอะคาถาก็คือบทกลอนนะครับ บทกลอนที่มีอยู่ในธรรมบทนะครับที่ พระภิกษุสามเณรเขาแปลคือนักเรียนบาลีเขาจะมาแปลเป็น ประโยค1 2ประโยค3เนี่ยก็จะแปลพวกพระสูตรก็จะมีเรื่องของ ธรรมบท เรื่องของบทร้อยกรองในนั้นอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งมีศึกษาในภาษาอังกฤษด้วยก็มีผู้เอาไปแต่งเป็นภาษาอังกฤษเผยแพร่ให้กับ ชาวต่างชาติชาวตะวันตกก็มีอยู่หลายสำนวนนะครับ อาจารย์เสถียรพงษ์วรรณปกเนี่ยที่เป็น ราชบัณฑิตเนี่ยท่านก็มี แปลเป็นภาษาอังกฤษไว้เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูใน YouTube นี่ก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ เรื่องของ ธรรมบทนะครับในภาษาอังกฤษก็จะออกเสียงว่า ดัมมปดะนะครับ ก็ลองไปค้นดูได้นะครับอันนี้ก็คือในแง่ของกวี ผมอยากจะยกตัวอย่าง ในแง่ของกลอนนะครับก็จะมี เป็นหมวดนะครับเป็นหมวดเกี่ยวกับดอกไม้หมวดเกี่ยวกับการฝึกตน เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นหมวดของดอกไม้นะครับ มฤตยูฉุดคล้าคนผู้ มัวเก็บดอกไม้ วงเล็บว่ากามคุณ มีใจเกี่ยวข้องในกามคุณไป เหมือน ห้วงน้ำใหญ่ไหลหลากมา พัดพาชาวบ้านผู้หลับไหลไป นะครับ อีกอันหนึ่งก็ ไม่ควรแสหาความผิดผู้อื่นหรือธุระที่เขาทำแล้วหรือยังไม่ทำ ควรตรวจดูเฉพาะกิจที่ตนทำหรือยังไม่ทำเท่านั้นอันนี้ก็เป็นธรรมบทก็คือเป็นบทกลอนที่ผูกเอาไว้ด้วยนะครับ อีกอันก็เป็น วาจาสุภาษิตของผู้ทำไม่ได้ตามพูด ย่อมไม่มีประโยชน์อะไรดุจดอกไม้สีสวยแต่ไร้กลิ่น นะครับ ถ้าจะไป ลองค้นใน Google สามารถที่จะไปอ่านได้หรือจะไปฟังใน YouTube นี่ก็มี อยู่หลายเจ้าเหมือนกันนะครับ อันนี้มองในแง่ของความเป็นกวีแล้วก็ในประวัติของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีบางครั้งที่พวกพราหมณ์เนี่ยไป ผูกปัญหาเป็นโกลนไปถามพระพุทธเจ้า มันก็จะมีฉันทลักษณ์มีการบังคับ เสียงสระสั้นยาวเสียง หนักเสียงเบาเป็นต้นนะครับ ก็คือผูกกลไปจากบ้านแล้วก็ไปถามพระพุทธเจ้าที่ในวัดนะครับ พระพุทธเจ้าก็ตอบ เป็นกลเหมือนกัน ก็ตอบสดๆตรงนั้นนะครับซึ่งคนที่เป็น บัณฑิตในสมัยนั้นนะครับมีใครมั่งที่จะไม่พอใจนะครับ ก็คือเป็นที่ยกย่องกันมากนะครับ ในเรื่องของการเป็นผู้ปฏิวัติวัฒนธรรมของอินเดีย ถ้าจะมองในแง่ของผู้ปฏิวัติวัฒนธรรมก็คือยกเลิกในเรื่องของวรรณะนะครับ ก็คือคนที่มาบวชในพุทธศาสนาเนี่ยจะไม่มีวรรณะชาวพุทธก็ไม่มีวรรณะก็คือทุกคนเสมอกัน โดยความเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็วรรณะในความหมายจริงๆ ก็คือสี ก็คือถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับ ชาติพันธุ์ สีผิวนะครับ ที่มนุษย์ ต่อสู้กันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล จนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ใน ตะวันตกหรือว่าใน จะพูดว่าเป็นทุกสังคมก็ได้นะครับก็จะมี เรื่องของ การ รู้สึก แบ่งแยกหรือว่าแตกต่างอยู่ ไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ยกเลิกเรื่องของวรรณะ ก็เรียกว่า ยกเลิกในเรื่องของการเหยียด ชาติพันธุ์ แต่สมัยพุทธกาล แล้วก็มีในสมัยของ มหาธรรมคานธีเนี่ย ซึ่งถือเป็นรัฐบุรุษของโลกเนี่ย แม้กระทั่งมหาธรรมคานธีเนี่ยก็ยัง อยากให้คง วรรณะไว้ในอินเดียนะครับ ก็มีบางคนตั้งข้อสังเกตว่า คนชั้นสูงในอินเดียที่สนับสนุนท่านในทางการเมืองเนี่ย ก็เป็นพวกวรรณะสูงนะครับเป็นพวกกษัตริย์พวกพราหมณ์เป็นต้นนะครับ ซึ่ง เป็น เราเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็ไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ เท่าที่ทราบคือ มหาตมะคานธีท่านมีความคิดเห็นว่า อินเดียจำเป็นที่จะต้องมีวรรณะเพราะว่าอินเดียมีลักษณะสังคม ที่ เป็นลักษณะเฉพาะก็คือมีวรรณะมาตั้ง ดึกดำบรรพ์แล้วนะครับแล้วก็สังคมอินเดียก็ต้องขับเคลื่อนต่อไปด้วยวรรณะนะครับ เท่าที่ ทราบมานะครับ ถ้ามอง ในแง่ของการ ไม่เบียดเบียนเนี่ย ก็ ไม่มีการฆ่าสัตว์นะครับก็คือชาวพุทธเนี่ยต้องมีศีลห้า แล้วก็มีอิทธิพลมาจนถึง ปัจจุบันด้วยนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ย ลัทธิพราหมณ์เนี่ยเขาจะมีการฆ่าสัตว์บูชายัญนะครับก็ฆ่าวัวฆ่าแพะ เป็นร้อยเป็นหลายร้อยนะครับอันนี้ก็คือเป็นผลประโยชน์ของพวกพราหมณ์ แล้วก็ พวกเนื้อพวกนี้เนี่ยเมื่อถูกฆ่าแล้วเนี่ยก็จะถูกจำหน่ายออกไปก็เป็นประโยชน์ผลประโยชน์แก่พวกพราหมณ์ แล้วก็มีการแข่งขันระหว่าง พุทธกับ พราหมณ์กับฮินดู ตอนหลังเนี่ยพราหมณ์ก็เริ่มปรับตัว มา เข้าสู่การไม่เบียดเบียนนะครับแล้วก็ ของเขาก็ล้ำไปจนถึงขนาดว่าไม่กินเนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็มันก็มีผลมาจนถึงปัจจุบันเป็นมังสวิรัติ เป็นวีแกนนะ เหมือนกับฝรั่งเนี่ยก็จะเป็นวีแกนกันเยอะมากขึ้นนะครับด้วยปัญหาของด้วย เหตุผลทางด้านสุขภาพด้วยหรือว่าบางคนก็อาจจะ ไม่อยากเบียดเบียนสัตว์ด้วยนะครับ ก็หลายๆเหตุผลทำให้เขาเป็นวีแกน แล้วก็ วีแกนหรือว่ามังสวิรัติเนี่ย ถ้าว่ากันจริงๆก็เริ่ม จากพุทธก็คือความไม่เบียดเบียนแต่ว่ามันพัฒนามาเป็นมังสวิรัติแล้วก็เป็นวีแกนนะครับ ในทางสุขภาพตอนหลังก็มีหมอ หลายๆท่านนะครับมีหมอญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งนะก็คือ ท่านมีแนวคิดว่าการ ปล่อยให้ตัวเอง หิวบ้างเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับสุขภาพ ก็คือมีการ ขับ พวก สารพิษ พวก ไขมันที่มันเกิน ที่มีมากเกินเนี่ย ให้มีการ ย่อยสลายออกไป ในช่วงที่เรามีความหิวนะครับก็คือไม่ควรที่จะ กินมากเกินไปไม่จำเป็นต้องอิ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ สิ่งที่ได้ผลก็คือเขาอายุประมาณ70แต่ว่า หน้ายังเหมือนคน40กว่าๆนะครับในเรื่องของการปล่อยตัวเองหิวบ้างนะครับ อันนี้ก็มีพระ ก็ไม่ฉันมื้อเย็นนะครับ ก็ได้ในเรื่องของสุขภาพนะถ้าเรามองในแง่ของสุขภาพนะครับ ถ้ามองในเรื่องของจิตวิทยาเนี่ย ก็มีนักจิตวิทยาหลายท่านนะครับที่เป็นด็อกเตอร์ที่ไปเรียนต่างประเทศแล้วก็กลับมาเมืองไทยแล้วก็บอกว่า สิ่งที่ตัวเองไปเรียนในต่างประเทศในมหาลัยฝรั่งเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนหมดแล้วและละเอียดกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ นำมาใช้ ในเรื่องของการ เขาเรียกว่า ควบคุมความเครียดได้ด้วยในเรื่องอย่างเช่นว่าเป็นเรื่องของการทำสมาธิการกำหนดลมหายใจเข้าออกนะครับ แล้วก็ถ้ามองในแง่ของ วิทยาศาสตร์เนี่ย ศาสนาพุทธเนี่ยก็ล้ำกว่านักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ มีข้อความบางตอนในพระไตรปิฎกที่ว่า มีพระจันทร์เป็นแสนดวง เทียมพระอาทิตย์เป็นแสนเป็นล้านดวง มี จักรวาลเป็นแสนเป็นล้านจักรวาล แล้วก็ โลกที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ก็ไม่ได้มีเฉพาะโลกของเรานะครับ ก็มี คำอธิบายว่าโลก หนึ่งเนี่ยมี มนุษย์ที่หน้าตา ลักษณะหน้าเนี่ยจะกลม นะครับ อีกโลกหนึ่งก็มีหน้าเป็นเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมลักษณะเป็นลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยมแล้วก็โลกที่เราอยู่เนี่ยลักษณะก็จะเป็น สันฐานของใบหน้านี่ก็จะเป็นลักษณะของ วงรี คือหน้ารีหน้ารูปไข่ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ต้องรอกันต่อไปว่าเมื่อไหร่ถึงจะเจอ ความรู้ตรงนี้นะครับซึ่งอาจจะไม่มีวันนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าทางพุทธนี่ล้ำไปถึงขนาดนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการที่ แม้กระทั่งในวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยที่ว่ามีการ เดินทางไปดาวอังคารเนี่ย เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกก็คือเอลอน มัสก์ แต่ว่า คนที่ปิดทองหลังพระก็คือคนพุทธก็คือดร.อาจองค์ชุมสาย ณ อยุธยาตอนที่ นำยานไวกิ้งลงจอดบนดาวอังคารเนี่ย คือไม่มี นักวิทยาศาสตร์คนไหนในโลกเนี่ย สามารถที่จะนำยานไวกิ้งลงจอดได้นะครับ เพราะว่า ดาวอังคารเนี่ยอยู่ห่างไกลจากโลกมาก แล้วก็ การที่จะบังคับส่งสัญญาณบังคับจากโลกไปดาวอังคารเนี่ยมันช้าเกินไป มันเกือบประมาณ 20 วินาที ก็คือถึงตอนนั้นเนี่ยยานอวกาศก็ลงจอดแล้ว แล้วก็พังไปเรียบร้อยแล้ว ตอนหลังดร.อาจองค์ก็ใช้วิธีการนั่งสมาธิ ก็ซึ่งก็เป็นภูมิปัญญาที่เกิดจากทางพุทธนะครับ นั่งสมาธิแล้วก็เห็นในสมาธิว่าจะออกแบบ ยานอวกาศได้ยังไง แล้วก็ท่านก็ได้ใช้วิธี ก็เรียกว่าใช้วิธีลงจอดอัตโนมัติ ก็คือไม่ต้องควบคุม ยานมันจอดของมันเองนะครับ อันนี้ก็มีอิทธิพลก็คือ สิ่งที่มีสอนอยู่ในทางพุทธเนี่ยมีอิทธิพลแม้กระทั่งทาง วิทยาศาสตร์ในอนาคต ที่ คาดว่าอีกประมาณ100 ปีข้างหน้าเนี่ยมนุษย์สามารถที่จะไปอยู่บนดาวอังคารได้ ซึ่งก็อาศัยภูมิปัญญาของทางพุทธอยู่ด้วยนะครับ สรุปแล้วก็คือความรู้ทั้งหลาย ในทางพุทธเนี่ยที่ผม บางทีมีโอกาสเล่าบางส่วน อย่างที่ได้เล่าไปตอนนี้นะครับ มีบางส่วนก็เล่าให้ฟัง ก็คือเราไม่ได้เล่าเยอะมากมายขนาดนี้ในทีเดียวนะครับ แล้วก็บอกฝรั่ง มีโอกาสได้บอกฝรั่งว่าความรู้ทั้งหลายเนี่ย ที่มีในทางพุทธเนี่ยหรือว่าที่มีอยู่ในโลกเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ได้สรรเสริญ เท่ากับความรู้ที่เราสามารถนำมาใช้ในการดับทุกข์ได้นะครับ เหมือนกับ ใบไม้กำมือหนึ่งนะครับ ความรู้ที่จำเป็นเนี่ยเหมือนใบไม้กำมือหนึ่ง แต่ที่เหลือที่อยู่บนต้นไม้หรือที่อยู่ในป่าเนี่ย มันเป็นความรู้ที่ไม่จำเป็นนะครับ ก็ อยากจะ นำมาเล่านะครับเผื่อ จะได้ความเพลิดเพลินในความรู้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ช่วงที่โควิดกำลัง ใกล้จะควบคุมได้นะครับ ซึ่งก็เป็นข่าวดีนะครับ มีวัคซีนมีอะไรเข้ามามากขึ้นนะครับ คนไทยก็ฉีดวัคซีนได้รับการฉีดวัคซีนมากขึ้น ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ